ครับสวัสดีครับพี่น้องมือใหม่นะครับพี่น้อง หลังจากที่ผมได้ทำการซ่อมตัวนี้เสร็จ ผมก็มาคิดได้ว่า อาการแบบนี้ พี่น้องมือใหม่หรือผู้ที่ยังไม่เข้าใจ น่าจะ เอาไปใช้เกิดประโยชน์ได้นะครับพี่น้องผมลืมไป ทีนี้ <coughs> ผมก็เลยเอามา เล่าให้พี่น้องฟังว่าอาการแบบนี้พี่น้องจะต้องแก้ตรงไหนยังไงนะครับพี่น้องไปดูกันนะครับพี่น้อง อาการตัวนี้ของลูกค้านะครับ ลูกค้ามาให้ซ่อม น้ำไม่เข้าถังนะครับพี่น้องน้ำไม่เข้าถัง อาการนี้นะครับ ที่มันเป็นมานะครับพี่น้อง หลังจากที่ผมมาตรวจเช็คดูนะครับ หลังจากที่ผมเอามาตรวจเช็คดู ปรากฏว่า ไอ วาล์วน้ำหรือซีดีน้ำตัวนี้นะครับพี่น้องมันเสียเห็นไหมครับ มันจะย้อยลงมาเลยครับเห็นไหมครับนี่ย้อย คือมันละลายลงมาเลยนะครับนี่นะครับ ปรากฏว่าน้ำไม่เข้าถังนะครับ หลังจากนั้นมา ผมก็มาทำการเปลี่ยนนะครับอันนี้ผมก็เอาแถวนี้แหละครับ <laughs> ที่บ้านผม มันมีเยอะ เห็นไหมครับอันนี้มันจะลงนะครับ <laughs> สายไฟของมันจะลงของเขาแต่ไอ้สองข้างไอ้ตัวนี้มันไปคนละทิศละทางกันนะครับนี่นะครับแต่มันใส่กันได้ของซัมซุงเหมือนกันนะครับแต่คนละรุ่นคนละยี่ห้อแต่มันใช้ระบบเดียวกัน หลังจากที่ผมทำการเปลี่ยนตัวนี้เสร็จปุ๊บ ปรากฏว่า กด power ปั๊บน้ำไหลเข้าถังทันทีนะครับนี่คืออาการที่มันออกมาอีกนะครับพี่น้องเบื้องต้นน้ำไม่เข้าถัง พอมาดูตัวนี้เสร็จปั๊บผมก็รู้แล้วว่าไอ้ตัวนี้มันเสีย หลังจากที่ทำการเปลี่ยนไปแล้วนะครับพี่น้องใช้งานได้พอกด power ปุ๊บน้ำเข้าถังทันที ถ้าเป็นอาการแบบนี้มันเกิดมาจากไดแอก ในบอร์ดอีกนะครับพี่น้อง ทีนี้ไดแอกตัวนั้นมันจะเป็น แบบไหนยังไงสำหรับพี่น้องมือใหม่ ก็ยังไม่เข้าใจนะครับ บางท่านยังไม่รู้จัก pressure <laughs> แต่ไม่เป็นไรครับเราเรียนรู้ไปเรื่อยๆ <coughs> ครับผมก็จะเอาออกมาให้พี่น้องดูเรื่อยๆและปรึกษาหารือกันได้นะครับพี่น้องผมไม่หวงครับ รู้เท่าไหร่บอกเท่านั้นนะครับพี่น้องเราแนะนำกันได้หลังจากที่เราทำการเปลี่ยนนี้เสร็จนะครับ กด power ปุ๊บน้ำเข้าถังทันที อาการนี้คืออาการของไดแอกนะครับ ทีนี้เราก็มาดูไดแอกมันอยู่ตรงไหนยังไงนะครับว่ามันมีหน้าที่ยังไงนะครับพี่น้อง ผมก็ได้ทำการเปลี่ยนแล้วครับ ผมก็หาเอาแถวนี้นะครับใส่ นะครับไม่ได้ไปซื้อจากร้านมาเลยนะครับไดแอกนะครับ นี่นะครับ หน้าตาเขาจะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้สายน้ำอยู่ตรงนี้แหละครับใกล้ๆนี่ สังเกตดูนะครับพี่น้อง อาการของไดแอกมันเสียนะครับนี่ครับ นี่นะครับไดแอกจะอยู่ตรงนี้นะครับเห็นไหมครับ2ตัว น้ำยาปรับผ้านุ่ม1ตัวแล้วน้ำเข้าถัง1ตัว ถ้าเป็นรุ่นที่มันไม่มีน้ำยาปรับผ้านุ่มมันก็จะมีไดแอกตัวเดียวนะครับพี่น้องเห็นไหมครับว่า มันจะแตกต่างกันถ้าเป็น <coughs> รุ่นใหญ่แบบนี้ <coughs> เขาจะมีไอ้ น้ำยาปรับผ้านุ่มด้วย ก็เลยมีไดแอก2ตัว ถ้าไดแอก <coughs> ไอตัวน้ำเข้าเสีย เรากด power ปั๊บน้ำจะเข้าถังทันทีแสดงว่าไดแอกตัวนี้มันเสียนะครับพี่น้อง แต่ถ้าน้ำยาปรับผ้านุ่มน้ำไม่ไหลลงน้ำยาปรับผ้านุ่มเลย เบื้องต้นเราก็ต้องไปตรวจเช็คดูไอ้ตัวนี้ก่อนนะครับ ตรวจเช็คดูไอ้ ซีลน้ำตัวนี้ก่อนนะครับว่ามันเสียหรือเปล่าการเช็คก็ไม่ยากครับไม่ต้องไปวัดโอห์มวัดแอมป์อะไรก็ได้ครับแค่เอามิเตอร์วัดดูก็ <coughs> ถ้ามันไม่วิ่งแสดงว่าเสียแล้วครับ นี่นะครับ พอถ้าวัดแล้วไอ้ตัวนี้ยังไม่เสียดีอยู่ใช้ได้ แต่ทำไมน้ำยาปรับผ้านุ่มถึงไม่ไหลนะครับ มันจะต้องเป็นตัวนี้นะครับตัวไดแอกตัวนี้นะครับอยู่ข้างๆกันนะครับ ไอตัวข้างขวานะครับจะเป็นไอ้น้ำยาปรับผ้านุ่มไอตัวด้านซ้ายนี้จะเป็นไดแอก น้ำเข้าถังซักนะครับพี่น้อง <coughs> นี่นะครับอาการที่ผมได้เปลี่ยนไปผมเปลี่ยนตัวนี้นะครับพี่น้อง ไอตัวน้ำเข้าถังซักนี่นะครับเปลี่ยนไปแล้วนะครับ ผมก็หาแถวๆนี้นะครับพี่น้อง หาแถวบ้านผมนี่นะครับมาใส่นะครับนี่ นี่นะครับไดแอกอยู่ตรงนี้นะครับถ้าอาการนี้เกิดขึ้น <coughs> เช็คดูวาล์วน้ำ <coughs> วาล์วน้ำใช้ได้อยู่กด power ปุ๊บ น้ำเข้าถังทันทีให้พี่น้องทำการเปลี่ยนไดแอกตัวนี้นะครับพี่น้อง แต่ถ้าเป็นไอ้น้ำยาปรับผ้านุ่มไม่ไหลตรวจเช็คไอ้วาล์วน้ำหรือซีลน้ำดีอยู่ต้องมาเปลี่ยนตัวนี้นะครับพี่น้องการเปลี่ยนนี้ เราจะเอาที่ไหนยังไงนะครับ <coughs> สำหรับพี่น้องมือใหม่แล้วอาจจะยังไม่เข้าใจ เราต้องไปหาของเก่า ของเก่านั้นมาจากไหนยังไงแล้วทีนี้พอเราไปเจอของเก่าเราก็มาดูอาการของมันเราก็มาดูเปรียบเทียบดูว่า นี่ของเก่านะครับพี่น้อง พวกนี้เป็นของเก่าแล้วทีนี้เราก็จะคิดว่าเอ๊ะ อันนี้ก็อีกรุ่นหนึ่ง <coughs> อันนี้ก็อีกรุ่นหนึ่งแต่ละรุ่นไม่เหมือนกันเล็กใหญ่ไม่เท่ากันนะครับพี่น้องบางรุ่นมีน้ำยาปรับผ้านุ่มไม่มีน้ำยาปรับผ้านุ่มนะครับพี่น้อง มีเตียไดแอกของไอ้น้ำเข้าตัวเดียว เราจะทำยังไงมันไม่ใช่รุ่นของมันแต่ไม่เป็นไรครับ ตรงนี้นะครับ ให้พี่น้องเอาตัวไหนก็ได้ครับรุ่นไหนก็ได้ถ้าเป็นยี่ห้อซัมซุงและ ใช้วาล์วน้ำอยู่นะครับมีไดแอกเป็นของวาล์วน้ำอยู่ พี่น้องสามารถเอามาทดแทนกันได้ไม่ว่ารุ่นไหนนะครับนี่นะครับอันนี้นะครับเราสามารถเจาะได้ทีนี้เราจะไปดูยังไงว่าเอ๊ะมันอยู่ตรงไหนเนี่ยนะครับก็ไม่ยากนี่นะครับ อันนี้นะครับเราก็สังเกตดู อันนี้สองเส้นนี้เป็น ซีคาปาสตาร์ทนะครับน้ำเงินแดง ไอ้ตัวนี้คือวาล์วน้ำนะครับพี่น้องนี่นะครับ <coughs> วาล์วน้ำหรือ <coughs> ไอซีดีน้อยน้ำ สังเกตดูนะครับว่ามันจะมี แจ็คเสียบอยู่ตรงนี้นะครับพี่น้องแล้วก็เจาะนี่นะครับนี่นะครับผมทำให้ดูนิดหน่อยนี่เองนะครับ <laughs> นี่นะครับ นี่ครับ มันก็จะอยู่นี่นะครับนี่ครับเห็นไหมครับ สามขาอยู่ตรงนี้นะครับพี่น้องนี่นะครับนี่ สามขาอยู่ตรงนี้ แล้วก็ เอาออกมานะครับพี่น้องแต่ข้อสำคัญคือการจะเอาออกมานั้นต้องใช้ความระมัดระวังนะครับอย่าไปงัดแงะมันแรงเกินไปเพราะมัน ขามันหักได้ครับพี่น้องมันบอบบางมากถ้าเจอความร้อนนานๆพอเรางัดมาปุ๊บขามันหักไปอันหนึ่งครับมันมีสามขานะครับพี่น้องมันทดแทนกันได้เพราะฉะนั้นพี่น้องไม่ต้องไปกลัวและไม่ต้องไปตกใจว่าเอ้ยมันคนละรุ่นนี่วะใส่กันได้ยังไงอ่ะ <coughs> อันนั้น มีวาล์วน้ำ มีไดแอกตัวเดียวอีกตัวนี้มันมีสองตัว <coughs> มันทดแทนกันได้หมดนะครับ นี่นะครับทดแทนกันได้ไม่ว่าจะเป็น รุ่นไหนนะครับพี่น้องถ้าเป็นของซัมซุงไดแอกวาล์วน้ำนี้จะทดแทนกันได้หมดนะครับเราสามารถเก็บไว้ได้แผงบอร์ดอันเก่า <coughs> เพราะว่าไดแอกมันยังใช้งานได้อยู่นะครับทีนี้ เราก็จะมาดูว่า อาการของไดแอกตัวนี้นะครับพี่น้องไดแอกตัวนี้นะครับ ไดแอกตัวนี้ มันมีอยู่2ตัวนะครับพี่น้อง รู้สึกจะมืดหรือเปล่า <coughs> อันนี้นะครับ ถ้าตัวนี้เสีย นะครับเราก็เอาตัวนี้มาแทนได้นะครับเห็นไหมครับ ถ้าตัวนี้เสียเราก็เอาตัวนี้มาแทนได้เอาน้ำยาปรับผ้านุ่มไปแทนตัวน้ำเข้าได้เอาตัวน้ำเข้ามาแทนน้ำยาปรับผ้านุ่มได้เพราะฉะนั้น <coughs> อาการของไดแอกตัวนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหน <coughs> มันจะมาทดแทนกันได้หมดนะครับพี่น้องเพราะว่า มันทำงานเหมือนกันนั่นแหละครับพี่น้องนี่นะครับ ไอ้น้ำยาปรับผ้านุ่มมันก็ใช้ซีลีนอยน้ำเหมือนกันนะครับ น้ำซักผ้ามันก็ใช้ <coughs> ไอ้ซีลีนอยน้ำเหมือนกันเพราะฉะนั้นไอ้ตัวนี้ไม่ว่าจะเป็นไอ้มีตัวเดียวไอ้อีกรุ่นหนึ่งไม่มีน้ำยาปรับผ้านุ่มแต่มีแต่ไอ้น้ำเข้าเราก็เอาตัวนั้นมาแทนไอ้น้ำยาปรับผ้านุ่มได้นะครับได้หมดทดแทนกันได้หมดคือมันทำงานเหมือนกันนั่นแหละครับพี่น้องเพราะฉะนั้น ผมก็เลยมาแนะนำให้พี่น้องว่าอย่าไปตกใจนะเนี่ยมันคนละรุ่นมันเข้ากันได้หมดมันทำงานได้หมดนะครับพี่น้องอย่างที่ผมอธิบายไปเมื่อกี้ มีหลายท่านว่าน้ำยาปรับผ้านุ่มมันไม่ไหลมันไม่ไหลเบื้องต้นเราก็มาเช็คดูก่อนเช็คดูไอ้ <coughs> ซีลีนอยน้ำนี่ก่อนว่า มันเสียหรือเปล่าถ้ามันเสียเราก็ต้องทำการเปลี่ยนตัวนี้ดูนะครับแต่ถ้าเปลี่ยนแล้ว น้ำยังไม่ไหลอีก มันก็จะเป็นไดแอกตัวนี้แหละครับ มีแค่นี้นะครับพี่น้อง ไม่ยากนะครับพี่น้อง แต่ปัญหาตรงจะยากตรงที่ว่า <coughs> ตอนเอาออกนะครับพี่น้องต้องพยายามระมัดระวังให้มาก เพราะว่าลายปริ้นของเขาก็บอบบางมาก และขาของมันนี่ก็หักง่ายด้วย เพราะผมเคยทำหักมาแล้วครับ <laughs> นี่นะครับรุนแรงกับมันไม่ได้ ค่อยๆแคะนะครับ ก่อนจะแคะมันออกมา แล้วก็ต้องเอาตะกั่วลงไปใหม่นะครับพี่น้องเราต้องเอาตะกั่ว ลงไปใหม่ ให้มันละลายแล้วค่อยๆออกง่าย แต่ถ้ามันยังปกติของมันอยู่ เราไปเอาตะไอ หัวแรงเข้าไปเชื่อมมันบัดกรีมันทีเดียวเลย มันเกิดความร้อนสูง และไอตัวนี้มันละลายยากนะครับ แต่เราต้องเอาตะกั่ว ตัวไออันใหม่เข้าไปล้างมันก่อนนะครับ มันถึงจะออกได้ง่ายนะครับพี่น้องอาการนี้พี่น้องมือใหม่ก็ต้องเจอแน่นอนนะครับพี่น้อง เพราะฉะนั้น <coughs> ถ้าอาการแบบนี้เกิดขึ้นมานะครับพี่น้อง กด power ปุ๊บน้ำไหลเข้าถังทันที แสดงว่าไดแอกตัวน้ำเข้านี่เสียนะครับพี่น้อง แต่เบื้องต้น <coughs> เราก็ต้องตรวจดูอันนี้ก่อนนะครับ แต่อาการนี้มันจะเป็นตัวไดแอกนี่นะครับ กด power ปุ๊บน้ำเข้าถังทันทีแสดงว่าไดแอกตัวนี้มันเสียนะครับส่วนน้ำยาปรับผ้านุ่มถ้าน้ำยาปรับผ้านุ่ม <coughs> น้ำไม่เข้าไม่ล้างน้ำยาปรับผ้านุ่มลงถัง ต้องเบื้องต้นต้องไปตรวจเช็คดูไอ ซีลีนอยน้ำนี้ก่อนนะครับ ว่ามันเสียหรือเปล่า ถ้ามันเสียเราทำการเปลี่ยน หลังจากที่เปลี่ยนแล้วมันยังไม่ดี มันก็ต้องเป็นไดแอกตัวนี้อีกนะครับพี่น้องมันจะอยู่คู่กันนะครับ ถ้าเป็นไอ มีซีลีนอยน้ำ2ตัว1น้ำยาปรับผ้านุ่มสองน้ำเข้าถังซักนะครับพี่น้องมันจะมีไดแอกอยู่2ตัวอย่างแน่นอนนะครับ แต่ถ้าบางรุ่น <coughs> บางรุ่น ที่มันมี ซีลีนอยน้ำตัวเดียวครับน้ำยาปรับผ้านุ่มไม่มี มันก็จะมีไดแอกแค่ตัวเดียวนะครับพี่น้องไดแอกน้ำยาปรับผ้านุ่มไม่มีมันก็จะเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวนี่แหละครับ แต่ก็3ขาเหมือนกันนั่นแหละครับพี่น้องและก็ทดแทนกันได้ด้วยนะครับพี่น้อง ไอ้ตัวนี้จะแทนตัวนี้ก็ได้ ตัวนี้จะแทนตัวนี้ก็ได้ หรือจะเอารุ่นเล็ก มาใส่แทนก็ได้ เพราะว่ามันทำงาน แบบเดียวกันนั่นแหละครับพี่น้องนี่นะครับ ไม่ยากครับ ความรู้เล็กๆน้อยๆนี้นะครับพี่น้องผมก็หวังใจว่าพี่น้องจะ ไปแก้ไขได้เกิดประโยชน์ได้นะครับสำหรับพี่น้องมือใหม่และพี่น้องที่ยังไม่เข้าใจนะครับ พี่น้อง ขอบคุณมากนะครับที่กดติดตามเป็นกำลังใจผมนะครับ ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ